ครับปุ้ย
อ่าสวัสดีครับพี่น้องอะไรออมแอม
แต่ไอ้แจ็คว่างเขาไอ้แจ็คไปนั่งน้ำมือนี่เดี๋ยว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จอบ
สิ
มาจอบ FC ครับ
ใจายค่าแรงพิเศษ
นี่ก็มาจอบด้วยกัน
ค่าช่วยงาน
โอ้ลังรวยรวยของมันเหรอตัวนี้
เออค่ะ
ป้าพี่น้อง FC เราหลังรวยรวยเข้ามาแล้วออมแอม
ค่ะใช่ครับ
ป้าสุ่มขายของบูธเบียร์ช้าง
ขายของมีแต่อยู่ข้างข้างนอกก็มีแบบจริง
นี่มาแล้วองค์อิงมาแล้วพุ่น
ๆเขาผ่านบูธขายก็เอาคิดคน
ใช่ นี่แหละครับป้าดลังลืมๆเข้ามาพุ่นอ่ะปื๊ด
บันไดไหน ใช่
สุดสุดสุดยอด สุดยอด
ทีมงาน ทีมงานเวที ปรับปรับบันไดอยู่ตรงกลาง เอาไปไว้ตรงข้างให้หน่อยครับ บันไดตรงกลางตรงหน้าแคทวอล์กหน้าเวทีนะครับ แม่สิไปทางไหนแม่ อ๋อ นี่ใส่กล่องแขนแล้วเห็นว่าสีฟ้า นี่คุณแม่ สามมือก็จะไปแกะออกเด้อ แกะออกคือติด อย่าติดแน่นนะครับ คุณติดอย่าติด อย่าติดให้มันแน่น ติด ติดให้มันพอดี อย่าติดให้มันแน่นนะครับ มันจะกันน้ำกันลื่น
สวัสดีครับ ดารามา เจอกัน ไป
เอาไม่เจอหนูเหรอ
ว่าเจออีเจเจเล
เนี่ย
เจอ
เจอเลย ได้ยินแต่ชื่อมัน
ว้ายแม่สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่บ้านน้องมานะด้วยนะครับวันนี้แม่กำลังใจลูกเต้า นั่งไซล่ะแม่ นั่งไซล่ะมองนั่งอ่ะ โอเค สวัสดีครับ โอเคครับ
เอาไปไว้ด้านข้างก็ได้ครับพี่จะเหลือไว้อันหนึง
สวัสดีครับแม่แม่บ้านน้องมานะนะครับ
แต่ว่าบัตรเด็กมา ในช่วงนี้คือทีมงานเรากำลังเฮ็ดห้องเหตุงานอยู่เดี๋ยวอ่าทำสมว่าประมาณสองทุ่มกว่าๆเอาทางนี้ออกบ่ให้มีบ่นี่เหตุให้มีแต่ทางเดียวทางขวามือศิลปิน
นี่แม่แม่บ้านน้องมานะด้วยนะครับ
เพราะว่าเพื่อบอสโจเพื่อแขกผู้ใดเพิ่นขามไปขามมาเพิ่นบ่จังบ่ได้ยางอ้อมนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่นำรถ นะครับมาในงานนี้ที่จอดรถอยู่ทางแยกด้านหน้างานนะครับทางบ้านน้อยหนองเหนือเด้ออย่าจอดซ่อนคันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การจอดรถก็คือจอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพราะว่า เลยงานเราไปเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านคือบ้านหนองกรุงสวรรค์นะครับ เป็นอีกหนึ่งตำบล เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเลิกการเลิกงาน เพิ่นที่สัญจรบ่สะดวกครับพี่น้องนะครับ คนที่จอดรถซ้อนคันนะครับ รบกวนนะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านชวลิตโทรมาแล้วนะครับ รบกวนขยับรถท่านด้วยนะครับรถจอดซ้อนคันนะครับอ่าจอดซ้อนคันคือรถมันมันเดินไม่ได้นะครับ เดินได้แค่ทางเดียวนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานในวันนี้ครับ
ป้าแตมสวัสดีครับ อากาศดีมื้อดีเมื่อวานเมื่อวานตกจนท่วมพ่อบ้านแพงเอามือจนขนลุกนี่เอามื้อนี้คือคักแท้เอา
มื้อเช้านี่พ่อก็ยังใจบ่ดีอยู่เด้
เมื่อวานนี่ตกยังมือจนค่ำ
เนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ตก
มื้อเช้านี่ก็ใจบ่ดีมืดตึ๊บอยู่
น้ำท่วม น้ำท่วมโกสุมบ้านแพงเมื่อวานนี่เอามื้อนี้โคตรแปลกเลยแบบว่าป๊าดพุ่นอะพี่น้อง
ใครออกใครออก
คายอ้อครับอีหลีอีหลีเลย
ตอนนี้รถสองแถวนะครับพลขับรถสองแถวสองคัน เดี๋ยวไปรอผมอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้างานนะครับ วันนี้รถสองแถวมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาถึงงานแล้ว ตอนนี้จอด standby ก่อนเด้อนะครับ เพราะว่าด้านหน้างานนี่คือตอนนี้ยังมีหม่องจอดรถเพียงพอสำหรับพี่น้องเฮาอยู่นะครับขันเด็กมากคือเอาไปจอดอยุโดมนะครับ พี่น้องครับม
สวัสดีครับพี่อมอิมนะครับ
ี นะครับสำหรับพี่น้องใครญาติใคร
สวัสดีพี่อมอิมนะครับ
กำลังจะเดินทางมานะครับ หลังสองทุ่มสามทุ่มถ้าที่จอดรถเต็ม ด้านข้างถนนนี่เต็ม ให้ไปจอดที่
สบายดี
สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือยูโดมครับ
สบายดีครับ
ให้ไปจอดที่โดมนะครับ จอดฟรีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลให้ท่านด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับด้านหลังค่ะ
แล้วก็ จอดแล้วยางออกมายืนอยู่หน้าบ้านบอสโจเลยครับเดี๋ยวจะมีรถสองแถวไว้คอยบริการรับส่งท่านฟรีทั้งคืน
มากับใครบ้าง อันนี้อันนี้จำได้พี่ล็อกกี้
นะครับทั้งคืนนะครับอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ท่านด้วยนะครับ
ติดตามผลงานแกตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กโอ้ย
อย่าลืมนะครับผู้ใดจอดรถซ้อนคันครับฝากนะครับพี่น้องครับ
ล็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญนะครับจำได้เลย
เดี๋ยวการสัญจรด้านหน้านี่มันสิเป็นอัมพาตนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีคนร้องเรียนนะครับ อันนี้ต้อง
เจอกันครับ
อาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเราด้วยนะครับ
อ่าพี่น้องดาราชื่นชอบเลยสมัยเป็นเด็กหน่อยเมื่อนี้ได้เจอแล้วตัวเป็นๆนะครับ เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับ ว่าเขาเป็นใคร <laughs> ข่อยจำได้ว่าข่อยมักละครแล้วเราเล่นตอนสมัยช่องเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเรามาอยู่บรรยากาศหลังเวทีบ้างดีกว่านะครับ ป๊าดบริการทางใดนี่ บริการวอนเดอร์แลนด์ผู้จัดการนัทสุรศักดิ์เหรออ่า
สำหรับท่านที่เดินทางเข้ามา
มาถามหาแต่ตังค์สดตอนนี้ว่ามีตังค์มีเงินสดกับบ่มี
ร้อยห้าสิบนะครับจากเจตังเราก็สามารถ ทุนให้กับโกสินสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับกะทิอร่อยดี
นะครับข้างหลังเวทีก็เตรียมนะครับขายองค์ขายอ้อนะครับว่า
นะครับ เยี่ยม แป้งอะไรนะพี่น้องนะครับวันนี้กี่แถวดีๆนะครับแวะก่อนนะครับพี่น้องครับแวะก่อนนะครับเผื่อได้โชคได้รางวัลนะครับ
ไปดู
วันนี้ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ
บรรยากาศนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เต้นวัดอยู่ทางคุณ
น้ำหาเต็น แม่สวัสดีค่ะ
แม่อยู่ทางคุณแม่
ไปใส่เป้า
ตอนหาท้ายคลิปกัน
ค่ะ
ครับแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทีมงานคายอ้อนะครับ จีลาป๊าดปีหนึ่งพอกันเทียหนึ่ง
บอล่ะนี่ก็เจออยู่
หาสุบคอ ก็เป็นดาราไงก็เป็นอินฟูไง
โน
ใช่ไหม
อุตส่าห์มาซ้อมเขา
คายอ้อใช่ไหม
ซ้อมค่ายอ่อนแล้วแต่ว่าพ่อมาหอดรวมเขาซ้อมแล้วแล้วถอย
เออ เออเอาคายอ้อดีหรือบีเมื่อวานฝนตกน้ำจนฉี่ท่วม
เพราะว่า
นี่แม่
ใช่ไหม
เออ
เออแต่ว่าตอนขับมาขอนแก่นฝนตกนะ
เมียน
ตอนเสียงท่าพระอ่ะ
จนน้ำฉี่ท่วมแม่บี้เว้าจนเงือดเอาเมื่อวานน้ำท่วมมัน
ใช่ไหม
น้ำท่วมโกสุมแม่เอา
ไม่ตอนแรกเห็น เอาตอนแรกเราจะทำอยู่ไหนเราจะทำอยู่นู่นใช่ไหม
แมนวันละน้ำท่วมเหมือนกันเมื่อคืนนี่ฝนตกน้ำท่วมเลย
อันนี้ไลฟ์สดบอก
ไม่ฉันถ่ายคลิป
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
แล้วก็จะ
ครูบี้จีลา
จะพักอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโตเกียวมิวสิก
เออ เห็นไหมล่ะมันต้องโตเกียวมิวสิกก็เลยมาไงวันนี้
เออ เออ คนว่าหลายสายหลายอันหลายอันบริษัทหลาย
หลายบริษัทหลายบริอย่างเลยอะแล้วก็สิพักอีกอาทิตย์เขาเพื่อให้พักสักเดือน
เออ โอ๊ย
เดือนหนึ่งไหมหรือสองอาทิตย์แล้วก็ซ้อมต่อ
ไม่รู้ ฉันจะไปฮ่องกงเดือนหนึ่งอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ก็น่าจะเดือนหนึ่ง
จะไปหาการหางานหาเงินหาคำกันช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีมาไล่กับบ่ได้ได้ฮอด
จะโดนของ สูง
วันปิดวงให้มันหมานกันนะจ๊ะ
สี่หาพันอยู่
ให้คนอั่งเปาปังปังมันมานะ
โอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับครูบีครับนะครูบีจีลานะครับเบื้องหลัง
ปูได้อยู่ครับที่นักเรียน
นะครับความโชว์ความสวยงามบนเวทีต่าง ๆ นะครับ
ด้านล่างจะบอกเป็นปูนะครับ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ